สวัสดีค่ะวันนี้พามาส่องค่ะวันนี้พามาส่องช่างทำผมใหม่นะคะ
สวัสดีครับ ครับ
เอ้ยอะไรอ่ะหล่อจังเลยอ่ะใครอ่ะ
น้องเขื่อนครับ
เอาน้องเขื่อน
ครับ
ตัดผมให้ลูกค้ากิติมาศักดิ์
ให้คุณกัสเบลครับผม
กัสเบลนะคะ
เขาได้งานมาเขามีผลงานชิ้นใหม่ครับ
เอาเหรอ
เลยเรามาเยี่ยมเขาหน่อย
มาตัดผมอยู่นี่แล้วเฮงใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เออเฮงเรื่องงาน
ตัดผมที่นี่แล้วรวยครับ
ใช่ตัดไปเลยลูกตัดไปเลยน้องเขื่อน
ให้กู
เออ <laughs> ใจ
ให้หูขาด
เดี๋ยว
ให้หูขาด
ไม่เก็บหวย
<laughs> ทำไมผอมลงอะคะ
ก็ ขอฝากแล้วกันนะครับกับร้านฟีนิกซ์นะครับ
อยู่ตรงนู้นเลยใช
ร้าน่ฟีนิกซ์ก็มาตัดกันได้ทำไมผอมลง
ถามว่าทำไมผอมลงท้องหรือเปล่า
งานเยอะ
งานเยอะ
งานเยอะครับผม
<laughs> ก็เห็นอยู่แต่บ้านเลี้ยงแต่แมว
บ้านเราไม่เลี้ยงแมวอีกคนหรือเปล่า
เอาเหรอ เออ
อีกคนหรือเปล่า
สงสัยอีกคนนึง น้องกัดเบลงานยุ่งมากเมื่อวานไปที่เสม็ดแล้วเป็นยังไงบ้างหาดสะอาดหรือยัง
เสร็จแล้วยิพี่
เสร็จไหมเอ้ยสะอาดไหม
อะไรนะ
สะอาด
ก็ดีครับสะอาด
พร้อมใช้งานหมดแล้วนะคะกลิ่นเหม็นไหม
พร้อมครับ
ผมยังไม่กล้าลงเลย
เหม็นน้ำมันไหมลูก
ไม่มีครับ
พี่แต่ผมก็ลงไปแล้วอ่ะ
ไม่เหม็นนะไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็นนะครับไม่เหม็น
ไม่มีกลิ่นเลยโอเคเพราะน้องไปสองคนมาเนาะไปเจอกันบังเอิญอีก
ได้
ใช่ครับ
ไปในนามของอะไรคะ
บังเอิญ ไปในนามเป็น
ของคนรักเกาะเสม็ด
ไปในนามอะไรลูก
ใช่
ครับผม
ไปในนามอะไร
คือเราไปรณรงค์ว่าตอนนี้เกาะเสม็ดพร้อมใช้งานแล้วครับ
ไม่ใครเป็นคนพาไปไปในทีมไหนอะไรเงี้ย
ไม่ครับเป็นงานเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออของรัฐของปตท
เป็น รัฐของรัฐที่ระยองครับผม
ครับ
ปตท
ครับ
จ้างไป
ดีเขาไม่ได้จ้างจ้างหรือเปล่า
เราไปช่วยสังคมด้วย
เออโอเคโอเคช่วยก็ได้ช่วยก็ได้
งาน charity งานช่วยสังคม
งั้นมึงเอาเงินมาให้กูดิ
กูไม่ได้
<laughs> เดี๋ยว
ไปละสวัสดีครับเจอกันคร
โอเคเจอกันไป bye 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 ค่ะ
ับ
bye bye ลูก